ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วในท่านนี้ก็เป็นอาทิตย์16 มกราคม 67 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเราไปชมกันเลยเจ้านี้ เวียงพิงในท่านดับเต็ม ดับคู่ล่าง ด้วยเต็ม ดับ คู่ล่างด้วยเต็ม6ดับคู่06 15 24 33 42 51 60 79 88 97ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันไปต่อการเจ้านี้ ใบนี้ก็ เป็นแนวทาง บนแบบ3ตัว แบ่งปัน3 4 5 3 4 5อดีตที่แล้ว4 5 6เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 4 5แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงสำหรับแนวทางที่แบ่งปันไปต่อการเจ้านี้ ตี๋น้อยกระดาษดำแบ่งปันแนวทาง 21 22 23 26ครับท่าน แนวทางบนล่างนะและก็51 52 53 56 81 82 83 86รวม12คู่เป็นแนวทาง เจ้าตี๋น้อยกระดาษดำ ไปต่อกันใบนี้ครับท่าน เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทาง คู่9 7 7 9 9 7 7 9ครับนะ อดีตที่แล้วก็ผ่าน4 4ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน9 7 7 9ก็ขอบคุณอย่างมากครับสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป เจ้านี้ครับท่าน กัปตัน ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ เป็นอดีตที่แล้ว แบ่งปันทานหน่วยบน46 4เที่ยวชูนสรุปแล้วพัน สรุปแล้วพัน4หน่วย หน่วยบน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับตัวได้เราไปชมกันเลย ในท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน45 45แบ่งปันชูน2ตัวละท่าน4เที่ยวนะ4เที่ยวชูน2ตัว4กับ5ก็ขอบคุณมากไปต่อกันเจ้านี้ วันนี้ก็เป็น อดีตที่แล้วนะในทันบูน5กับ8 5กับ8สรุปแล้วผ่าน5ผ่าน5หลักร้อยนะ ผ่าน5หลักร้อย ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับท่านตัวได้ เราไปชม แนวทางใหม่นี้ครับ93 93ครับท่าน แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้แนวทางหลักร้อย7ตัว5 6 7 8 9 0 1 5 6 7 8 9 0 1แบ่งปัน7ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ แนวทาง ต่อไป เจ้านี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางบนล่าง แนวทางใหม่นี้ครับ94 94อดีตที่แล้ว49แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน94แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณมากครับนะ ไปต่อกันใบนี้ครับนะใบนี้ก็เป็นแนวทางล่างแบบ3ตัว2 3 9 2 3 9อดีตที่แล้ว8 9 5ผ่าน8ผ่าน5แล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 3 9แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางข้อมูล ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะไปต่อกันเลยเจ้านี้ ดั่งเม็กไซ ดั่งเม็กไซแบ่งปันแนวทาง2ตัวล่าง78 68 58 48 38 79 69 59 49 39 79 60 50 40 30 71 61 51 41 31 72 62 52 42 32ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้ชาวโรจน์นะท่านชาวโรจน์แบ่งปันแนวทาง7997นะท่านอดีตที่แล้ว44อดีตที่แล้วก็ผ่านนะท่าน44 10หน่วยนะท่าน10หน่วยนะ ครบ10หน่วยนะ แล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน97นะ972ตัวเป็นแนวทาง ไปต่อกันเลยเจ้านี้เอ้ยเจ้านี้ X T X T X T นะท่าน X T แบ่งปันนะท่านบอลลงบนล่าง0123 0123แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่าน เจ้าเอ็กตีแบ่งปันแนวทางบนล่างครับนะ ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับท่านเจ้านี้ เอ็กตีน้อยบนนอนมา601 601ครับท่าน แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณอย่างมากครับท่านนะ สำหรับข้อมูลนะท่านไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับท่านหน่วยบนนะท่านเจ้านี้หน่วยบน6ตัวครับแบ่งปัน1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว4 5 6 7 8 9ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 2 3 4 5 6ก็ขอบคุณมากครับสำหรับแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ดับ10หน่วยบน ดับ10หน่วยบนดับแบบ3ตัว1 3 5 1 3 5ครับนะ แบ่งปันดับ3ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ดับ3 3 8แนวทางใหม่นี้ก็ดับ1 3 5ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลไปต่อกันเจ้านี้ Rujilek Naka เจ้าของแนวทาง แบ่งปันแนวทางครบบน 9 0 1 2 3 4 5 6 9 0 1 2 3 4 5 6ขาด7 8 7 8ครับท่านขาด2ตัว ก็เป็นแนวทางของ Rujilek Naka เจ้าของแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ครับนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ